สวัสดีครับวันนี้นะครับผมมาอยู่กับ Most Space Car กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับผมต้อนรับนะครับผมหลังจากวันหยุดยาวนะครับเทศกาลสงกรานต์นะครับวันนี้นะครับโมดหยิบมาเป็นเจ้าตัวรถ Toyota New Fortuner นะครับผมสำหรับคันนี้เป็นตัวรุ่น 2.4 ขับ 2 นะครับคันนี้ดิสเบรก4ล้อเลยนะครับผมเป็นดิส4ล้อมาให้แล้วก็เป็นรถปี 2019 นะครับผมเลขไมล์ขับใช้งานไปเพียง 80,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับผมราคาตั้งขายพิเศษสุดๆเลยนะครับเป็นราคาโปรโมชั่นพิเศษเพียงแค่ 859,000 บาทเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวเบื้องต้นนะครับโมจะพามาชมภายในภายนอกกันนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหานะครับผมหรือว่าตามหาอยู่นะครับผมเป็นรถ Toyota New Fortuner นะครับผมสีขาวมุกสวยๆหล่อๆคันนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวโมจะมาเริ่มกันจากด้านตัวโคมไฟหน้ากันก่อนนะครับโคมไฟหน้าเขามาพร้อมกับเป็นตัวโคมไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วก็ไฟ L Daylight มาให้แบบนี้ LED Daylight มาให้แบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ตัวซี่กระจังหน้าโครเมียมนะครับผมแล้วก็ตัวโลโก้ Toyota โครเมียมเช่นกันนะครับไฟตัดหมอกคู่หน้าออกศูนย์ออกโรงงานเลยนะครับผมแล้วก็ยางนะครับผมดอกยางแน่นๆพร้อมใช้งานแบบนี้นะครับรัดมาพร้อมกับเป็นตัวยางมิชลินนะครับตัวล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กอลอยขอบ 18 นะครับผมแล้วก็ตัวกระจกข้างนะครับมีเป็นตัวไฟเลี้ยวปลายกระจกให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็กันสาดติดออกศูนย์ออกโรงงานมาให้ทั้งหมด 4 บานนะครับมือจับประตูปิดเปิดแบบโครเมียมนะครับผมแล้วก็คู่หน้ารองรับระบบ smart keyless นะเบาะภายในนะครับผมเขามาพร้อมกับเป็นตัวเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ได้เป็นตัวเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตัวพวงมาลัยนะครับเป็นแบบ multifunction นะครับผมแล้วก็มีเป็นตัวระบบ Paddle Shift ให้นะครับสับขึ้นลงเกียร์ได้แล้วก็เลขไมล์คันนี้ขับใช้งานไปเพียงนะครับผม 85,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมหน้าจอนะครับ touch screen ออกศูนย์ออกโรงงานแบบนี้เลยขนาดใหญ่แล้วก็ตัวแอร์เป็นตัวระบบแอร์ดิจิตอลนะครับกุญแจนะครับผมครบนะครับออกป้ายแดงมานะฮะ2ดอกนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆวันนี้เลยนะครับผมแล้วก็ตัวเกียร์ออโต้แบบระบบขั้นบันไดนะครับ ห้องโดยสารด้านหลังก็ถือว่ากว้างขวางแบบนี้เลยนะครับผมเป็น PPV ยอดฮิตเจ้าตลาดนะครับผมแล้วก็เป็นสียอดนิยมเลยนะครับผมสีขาวมุกนะครับผมแล้วก็คันนี้ได้เป็นตัวรถปี 2019 ด้วยเป็นรถบ้านรับจากมือเจ้าของแล้วก็เลขไมล์ขับใช้งานไปน้อยมากๆเลยนะครับผมที่ชาร์จแบตด้านหลัง power outlet ด้านหลังก็มีให้ครบให้พร้อมนะครับผมแล้วก็ตัวดิสเบรกนะครับมีให้ครบ 4 ล้อเลยนะครับผม ไฟท้ายแบบ Light Guiding Full LED แบบนี้เลยนะครับฝาท้ายนะครับเปิดปิดระบบไฟฟ้านะครับผมใช้งานเพียงแค่ระบบปลายนิ้วสัมผัสแบบนี้เลยนะครับ เบาะแถวที่3นะครับก็สามารถพับลงมาแบบนี้ได้หรือว่าท่านใดที่จะเก็บของสัมภาระเพิ่มเติมก็สามารถพับแขวนขึ้นไปได้เลยนะครับตัวโครงสร้างรถเดิมๆ body รถเดิมๆทั้งหมดรอยเม็ดอาร์คเดิมๆแล้วก็หัวน็อตครับผมไม่เคยมีรอยแกะรอยขันหรือรอยถอดใดทั้งสิ้นเลยนะครับผมสติกเกอร์นะครับผมเขาติดอยู่ครบอยู่พร้อมแบบนี้เลยนะครับรอยเม็ดอาร์คเรียงเดิมสวยๆออกจากโรงงานเลยนะครับรถบ้านเดิมๆรับจากมือเจ้าของแล้วก็ขับใช้งานน้อยมากๆนะครับผมแล้วก็ สภาพนะครับค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะสำหรับคันนี้นะครับท่านใดสนใจหรือว่ามองหาอยู่นะครับรีบนัดวันเข้ามาดูหรือว่าวันเข้ามาจองรถวันเข้ามาทดลองขับดูชมรถตัวจริงได้เลยนะครับผมสำหรับคันนี้ Toyota New Fortuner 2.4 ขับ 2 นะครับผมเป็นตัว Disc Brake 4 ล้อนะครับผมแล้วก็ได้เป็นตัวเบาะไฟฟ้าคู่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับคันนี้ราคาเพียงแค่ 859,000 บาทเท่านั้นท่านใดสนใจนะครับผมอยากทราบโทรรายละเอียดสอบถามรายละเอียด เอกสารเกี่ยวกับอาชีพของท่านเพิ่มเติมนะครับผมในการจัดไฟแนนซ์นะครับโทรเบอร์ติดต่อมาหากับมดโดยตรงได้เลยนะครับผมที่เบอร์ 098 ครับ 490 นะครับผม 2739 นะครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเบอร์ 098 นะครับ 490 นะครับผม 2739 นะครับผมยังไงนะมดจะทิ้งลิงก์ contact ช่องทางติดต่อทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวลิงก์ไลน์ ID Line หรือว่ารวมไปถึงตัวแฟนเพจ Facebook หลักของมดหรือว่ารวมไปถึงตัวเบอร์โทรนะครับยังไงโทรติดต่อหรือว่าทักมาหากับมดกันมาดูก่อนได้เลยนะครับสำหรับวันนี้มดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ